สวัสดีครับมื้อนี้วันที่แปดแล้วครับแปดกรกฎาคมแล้วมื้อนี้ครับพี่น้องหกสามพี่น้อง สร้างไพ่กับกลับมาจากร้อยเอ็ดแล้วครับ กลับมาจากร้อยเอ็ดแล้วก็สิพากัน เอาเก็บสายลำโพงมื้อนี้พี่น้อง ทีมงานกำลังสิไล่สายลำโพงกำลังสิเก็บรายละเอียดสิเอาของขึ้นเดินทางวันที่สิบแล้วพี่น้องลงไปหาพี่น้องทางกรุงเทพ แถวบางพลีหมดแล้วพี่น้องงานป่าเฮางานอ้ายใหญ่ใหญ่ๆ ทีมงานสร้างไพ่ ครับคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องฮักแพงครับเดี๋ยวสร้างไพ่สิพาไปเบิ่งระบบกำลัง ระบบสายระบบ หลายๆอย่างพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้องตามไปเบิ่งครับ ฮักแพงพี่น้องฮักแพง <laughs> ตามเบิ่งพี่น้องตามเบิ่งเฮา ตืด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 อันนี้ชุดร่องครับอ่าน้องมนต์กำลังเก็บสายรายละเอียดครับอ่าสร้างไพ่ก็เอาแก๊กเอาหยังมาให้แล้วแหละ ครับ ครับทางพุ่นก็ขึ้นตั้งไว้แล้วครับตู้ลำโพงทางพุ่นเรียบร้อยแล้วครับ ครับ อ่าสิ เคียงรถจังหน่อยเดี๋ยวผมยังครับเดี๋ยวจังสิค่อยหาเก็บหม่องรถ อ่ะตามมาเบิ่งกันละพี่น้องครับนี่นี่คือชุดใหม่ตู้ใหม่หมดแล้วครับทุกใบ ใหม่แกะกล่องหมดครับทั้งสองฝั่งเลยครับ เหลืออีกพี่ต้อยเอามาเสริมอีกขาละสี่ใบพี่น้องขาละสี่ใบเป็นสิบสองใบสามสิบสองดอกพี่น้อง อ่ากลางแหลมตอนนี้ก็ขึ้นไปก้อนสิบ สิบสองใบมั้งนี่ครับ บ่ได้บ่ได้นะ ประมาณ สิบสองใบ เดี๋ยวสร้างไพ่ภาพไปเบิ่งเรื่องระบบสายลำโพง เรื่องสายลำโพง เอาทั้งหลังบ่แท็กบ่ม้วนบ่บ่เป็นตะขาดติทั้งหลังเนี่ย ม้วน หลังบ่ใส่ติ เล็กบางไหม บ่สามันดึง บ่แข็งแรงเด้ อ่ะ อับอู้แต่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 พี่น้องโอเคโอ้โหดึงมาไว้ละติ โอ้เซ็นเช็คเบิดแล้วบ่สายลำโพงเช็คเบิดทุกอันบ่
ครับอ่า
ฮะ
เช็คเบิดแล้วครับ
ผ่านหมดซุอย่างกันบ่
ผ่านครับ
นี่แหละครับระบบไฮดรอลิกก็ใช้มาปีนึงครับบ่บ่เป็นอุปสรรคอิหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิบ่เป็นอันนี้มันหลุดโบกจังซี่บ่เป็นหยังติ
ตัวไหนครับ
นี่ไหม
บอครับ
ติ อ่าสายลำโพง หาเบิ่งสายสีเทาเด้อเอาสีเทาอย่างเดียวเด้อนี่โมเทาเบียด มีหลายเบอร์ โอ้เสียงเสียงกลางอยู่ฝั่งพุ่นบ่
แม่นครับเสียงกลางที่ตั้งฟิกตายตัวอยู่นี่เลย
อืมๆเบียดดิ
เบียดที่อยู่ฝั่งหุ่นครับ
โอ้คนละฝั่งคนละฝั่ง
แม่นครับก็สิมี หม้องไว้เปิดลองเสียง
โอ้มีหม้องเปิดโอเคโอ้
สายก็สิบล็อกใส่รถไว้เลยแบบบ่ต้องเก็บอีกครับ
โอ้ดีดีสุดยอดแม่นๆบ่ต้องเก็บ
บ่ต้องเก็บแล้วก็เสียบไว้เสียบมัน
เราเอารางมาใส่ก็ได้ตั่วน่ะว่าบ่ต้องให้คดไปใส่แหมซื้อรางมาใส่เอาได้บ่
ได้คือกันนะ
เนาะ
ครับ
เอารางมาบ่ต้องไปคดไปนำแจก็ได้ดอกเอารางมาที่มันเป็นปกติคือรางไฟเราแหม
ได้คือกันครับ
มาเฮ็ด เออๆๆๆแม่นๆ คือเราปล่อยไว้จั่งซี้เดี๋ยวมันมาหนีบเนาะ
แม่นครับอันนี้ก็สิไว้ที่นี่เลย ก็สิได้ถอดแต่สามอันนั่น
เออๆๆ
มื้อนี้ก็ตายตัวไว้คือเก่า
คันหมู่นี้ก็หาแนวล็อกไว้บ่ให้มันหย่อนบ่ได้ติ
บ่ได้ครับ
ดึงหมู่นี้แหล้วเราก็เราก็เฮ็ดบ้องไว้ดึงขึ้นมาให้บ่ให้มัน
มันได้ บ่นี่มันอยู่มันล่ะครับ
ติ
อยู่
รถแล่นสิบ่ตีงเคลื่อนอีกตั่ว
บ่ครับบ่บ่มีปัญหาครับ
อ
ว่าแต่เก่าก็ยังได้ถอดกันอยู่นะ
ืม อืมๆ
อันนี้ก็เลยบล็อกตายตัวไว้ก่อน
อ่ะกำลังเก็บรายละเอียดครับพี่น้อง ฮักแพงสุผู้สุคนครับ ครับทางหลังแก๊กกับสเปคคอนก็เป็นของ Newtek นี่เนาะ
นิวเทคครับ
ครับ ครับของ C C C ซี เอ็ม บ่
แม่นครับ ซี เอ็ม ครับ
ของ ซี เอ็ม อ่านี่ทางนี้กลางแหลมเป็นของ ซี เอ็ม ครับทั้งสายเลยทั้งระบบสายพี่น้อง ทั้งระบบสายทั้งแก๊กครับฝั่งนี้ กลางแหลมพี่น้อง ก็สิเหลืออีกบ่เยอะดอกพี่น้องก็เก็บรายละเอียดกัน สายรัดก็รัดเทิงๆไว้ติ
แม่นครับก็สิรัดไว้ให้มันจั่งว่ามันหมุนได้
ก็สิเพิ่มตู้ขึ้นเป็นสิบหกใบครับพี่น้องสิบหกใบลองฟังเบิ่งครับแต่ คือทีมงานใส่มานี่สิบสี่ใบก็จริงอยู่ใส่แค่เก้าหรือสิบบ่ประมาณนี้บ่
ประมาณครับ
ฤดูกาลที่ผ่านมาบ่เคยใส่ครบสิบสี่ใบจักเที่ย
บ่เคยครับ
อ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงครับพี่น้องเรื่องจริง ครับแต่ว่าก็ห้อยห้อยเต็มที่อยู่
แต่
เพราะว่าช่วงระยะออกงานเนี่ย มันบ่ลงตัวเนาะว่าง่ายๆซะไปแต่ว่าปีนี้คือพร้อมลงตัวทุกอย่าง
แม่นครับ แม่นครับ
Power ก็พอแล้วก็สายลำโพงก็พอกูเที่ยตู้พอแอมป์พอสายบ่พอ
<laughs> สิไปเฮ็ดหน้างานเลยมันก็ช้าเนาะ
สิเอาไปเฮ็ดหน้างานมันก็บ่ได้ใช้พี่น้องก็เลยค่ำซุมื้อก็เลย ก็เลยได้ใช้มื้อละสิบใบเก้าใบอยู่ว่าซั่นครับบ่เคยได้ใช้สิบ สิบสี่หน่วยว่าง่ายๆซะไป
แม่นครับ
ถ้าเกิดว่าใช้สิบหกหน่วยแต่ใช้หมดเนี่ยบ่แม่นธรรมดาแล้วเนาะพี่น้อง แม่นบ่มุ่น
ครับ
นั่นแหละครับพี่น้อง ฝากติดตามพี่น้องฝากติดตามเรื่องจริงครับบ่แม่นว่าทีมงานเอาตู้ไปห้อยแล้วบ่อยากใช้บางทีสายลำโพงไปเฮ็ดบ่ทัน มื้อใดก็ค่ำจังซี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เว้าเรื่องจริงให้พี่น้องได้ฟังครับบางทีตู้เยอะอยู่บ่ได้ทันได้ใช้หมดจักเที่ย <laughs> เตว่าปีนี้รับรองมาโลสามสิบสองดอก ตู้สิบหกใบ รับรองว่าใส่หมดครับ พอพ่อเวอร์พี่ต่อยเฮียวันส่งมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคเต็มที่มนอ้าว
ครับครับ
โอเคโอเคครับ ครับบอกสู่พี่น้องฟัง นี่แหละครับบางที่ย้อนว่าความฝ่าวความด่วนพี่น้องมันบ่ได้ใส่เบิดสู่ใบ เอ้าเปิดไฟรีไว้เด้บ่ตอนนี้ก็ขึ้นเบิดแล้วครับทางผุนย่างไปเบิ่งทางขึ้นไปหน่อยคือพร้อมแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ไปเล่นงานมินิกรุงเทพกลับมาแล้วก็สิพากันมาใส่เพิ่มอีกขาละสี่ใบครับครับตัววิธีกับเดินไปแล้วครับวิธีสร้างไปสร้างนี่ก็สร้างสุขสร้างสุขอยู่ทางที่ครับฟังท่านนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับรถก็เป็นไส้เดียวกันเบิดแล้วครับก็สิเก็บรายละเอียดกันนิดนิดหน่อยครับอ่าฝาเหล็กก็บ่ได้ปิดอยู่เดี๋ยวเส้นแขกทีมงานอัดครับทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็ตู้ไม้เบิดทุกใบครับตีรถกลับร้อยเอ็ดแล้วก็กลับมาครับพี่น้องกลับมาเฮ็ดให้ลงตัวที่สุดแล้วพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจฮักแพงกันสุขูสุคนพี่น้องครับกระจกรถอาจสิฮ้อนจักหน่อยผมไปเรียนกรุงเทพก็อาจสิพร้อมอยู่ดอกพี่น้องก็ก็ถือว่าหลายๆอย่างอาจสิบ่ทันได้ทาสีแหน่ก็จะปลุยไปเลยแหละ <laughs> ระบบเวทีกับน้องสุก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับโอ้หมุนกระจกลงบ่ทางนี้อ่ะเปิดออกจักหน่อยเพราะบ่ฮ้อนมื้อนี้ทางทีมงานน้องโคกป๋าทอมน้องจอยลูกแซมก็จะไปพุ่นละครับเมียวลาพุ่นละครับนี่ขึ้นมามุมสูงแล้วโอ้รายละเอียดเยอะสุดยอดเป็นแต่ง่ายก็เก่าบ่โล
ปิดไว้ของเขาเลยครับ
เนาะบ่ได้เฮ็ดบันไดเห็นบ่
ทุกเข้าวางเลย
ฮะกระจกก็ไปเปลี่ยนแล้วเขาเจ้าให้ไปเข้มอยู่ในขอนแก่นขอนแก่นเท่านี้ล่ะครับน้องสุก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วอ่อนบ่ใส่สามอันอ่อนบ่โอ้ยบ่อ่อนดอกคันปานนี้เอาปานนี้แหละ หยมก็บ่มีหยมได้หลายปานนั้นดอกทีมงานก็บ่ได้หยมอยู่จุดเดียวดอก ยังบ่ได้เฮ็ดงานหลายอย่าง โอ้ย โอ้ย เห็นบ่ บ่ติง ทีหลังยังจูใจ สลับใส่ตัวใดก็ได้เห็นบ่ โอเคโอเค ข้างหน้านี่ใส่สองตัวบ่ได้ติตัวเดียว
เสริมได้อยู่
ฮะ เสริมเสริมจากสองซะ
เสริมได้อยู่เดี๋ยวต้องเสริม เพราะว่าไอ้ นั่นอยู่ไอ้เฮ็ดตัวนี้แล้ว
โอเคโอเคโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว บ่ต้องให้มีเสากลางละดีเลย
รถเก่าแล้วมันก็ได้สองคน
มาตรฐานมาตรฐาน บัดนี้นะพ้นแล้วก็ต้องมาย้ายระบบให้โรงเรียนขึ้นได้บัดนี้
แก่แก่กันไม่ใช่แล้วกัน
ทันอยู่ดอก
เอาทีละอย่าง
ของแกแล้วเหลือข้างเดียวนี่บ่
แม่นแม่น มันไม่ยากนะผมไปเอาไอ้ไอ้นี่เฮ็ดไปแล้วเดี๋ยวแต่ไปไอ้ ไปหยับใส่บล็อกไปเถอะ
โอ้
ใส่บล็อกไปเถอะอันเมื่อนั้นแล้วไว้นะผมก็ขวานะว่าง
อ่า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  นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับป้าช่วยเจหลีอายใหญ่ เย่ พี่สาวของทีมงานมงคลสตูดิโอครับเป็น ที่รักของทุกๆวงพี่น้อง ก็ขอบพระคุณเย่อายที่ไว้วางใจมงคลสตูดิโอครับลงไปมินิ ของปฐมของอาย ชายใหญ่ของสร้างไพ่กันครับ พี่สันครับ มันคือจังอันโคโดงซะมันนี่แหละมันมันเฟออกคือบ่เชื่อมไหมเนี่ยนี่ นี่แหละตัวนี้ ขามันเขาเชื่อมมันเฟไหมนี่แม่โตกับโล มันเฟออกแม่มึงแน่พุ่นน่ะ
มันเสียง
เออมันเอียงออกมันเชื่อมง่ายมันมีอีกตัวนึงเหลือตัวสองตัวเอาเอาตัวใหม่มาตัว
แกนหลังมันต่ำเหรอ
ตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้โล
เปลี่ยนมาครับ
เปลี่ยนตัวใหม่ตัวมันเหลือสองตัวไหม
เห็นว่าเหลืออยู่ครับ
เหลือสองตัวก็ออกเลย
เอามาแทนตัวนี้เลย
แมนแมน เออ เอาพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันพี่น้อง ฮักแพงสุขุสุขคน อ่ะกินข้าวเที่ยงสร้างไว้ไปกินข้าวเที่ยงกันครับ กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยว ฝากติดตาม คลิปต่อไปครับหมู่บ้านบ่อยลงจักคลิปเลยพี่น้อง <laughs> เอาฮักแพงพี่น้องฮักแพง เอาฝากติดตามครับทีมงานกับสิไทย รีวิวให้เบิ่งตลอดเลยครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ